Hello, my name is ณัชชา ผดุงภักดิ์ My nickname is Mookie. I'm 9 year old. I study at jumruswitthaya School. I'm ประถม 3/4 วันนี้จะออกมาเล่านิทานเรื่องราชสีห์กับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในป่าใหญ่ มีเจ้าหนูจอมซุกซนกระโดดไปมา จึงทำให้ราชสีห์ตื่น และโมโหมากจึงจะจับหนูกิน หนูร้องขอชีวิต อย่าทำข้าเลย อย่าทำข้าเลย ปล่อยข้าไปเถอะ วันข้างหน้าข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่าน ราชสีห์จึงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าตัวเล็กอย่างเจ้าจะมาตอบแทนอะไรให้ข้าได้ แต่เอาเถอะ ข้าจะปล่อยเจ้าไป วันหนึ่ง ราชสีห์เดินหาอาหารอยู่ในป่า มันเผลอเดินไปติดบ่วงของนายพรานเข้า ราชสีห์ร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย มันคำรามเสียงดังมาก เจ้าหนูได้ยินเสียงร้องของราชสีห์จึงวิ่งไปตามเสียง พอเจ้าหนูไปถึงมันรีบกัดเชือกจนขาด กัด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  ราชสีห์จึงหลุดพ้นออกมาจากบ่วงของนายพราน ราชสีห์จึงพูดกับเจ้าหนูว่า ขอบใจเจ้ามากนะเจ้าหนูที่ช่วยชีวิตข้าไว้ หลังจากนั้น ราชสีห์กับหนูก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับการช่วยเหลือเป็นการตอบแทน ขอจบการเล่านิทานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ